ปี ใครอยากจะสวด พร้อมกับพระสงฆ์ ใครอยากจะสวดพร้อมกับพระสงฆ์เรามีบทบาทแล้วนะขอจิตอาสา มาช่วยน้องทหารหน่อย จิตอาสาที่นำมาสำหรับถ่ายบาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะใครที่ตักบาตรเสร็จแล้วหรือไม่ได้ตักก็โปรดญาติโยมที่เตรียมเข้าสู่ตักบาตร โดยรอบเจดีย์นะครับสำหรับโยมที่ตักบาตรขออนุญาตย้ำว่า รอบ เจ็ดสิบสองปีนะครับเจ็ดสิบสองปีห้าสิบพรรษา
คนเดียวเดี๋ยวใจเย็น ผมคนเดียว เนี่ยเนี่ยเด็กเดินเนี่ย กี่คน ห้าห้าสี่ห้าสองเก้า เอามันต้องนับรวมดิ
กันติ นาสะอังยิวาวิสังวาสัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอพระองค์เจริญ พระองค์เจริญ พระ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระภิกษุสงฆ์ พร้อมทั้งบริวาร
อร่อยมากเลย มาเร็วของแกงโบราณอร่อยมาก
ทั้งหมดนี้มาจากบนดอยนะคะบนดอยมูเซอร์ก็มาจากเอ่อเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์เขียวที่ถ้ำจุนโทนะคะ ทั้งหมดเนี่ยวันนี้มากันทั้งหมดสี่คันรถซึ่งผักเนี่ยเราอาจารย์เนี่ยจะแจกทุกๆปี นะคะทุกๆปีเป็นอย่างเงี้ยเนื่องในงานครบรอบเอ่อวาระสังขารของหลวงปู่เจี๊ยะสิบเก้าปีซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพระอาจารย์ท่านเป็นพระอุปถาก อยู่กับหลวงปู่เนี่ยมาสิบกว่าปีอาจารย์อาจารย์เขียวนี่คือท่านบวชตั้งแต่อายุสิบสองนะคะเป็นเณร พอเป็นเณรปุ๊บพอเป็นเณรเนี่ยท่านก็อยู่กับ หลวงปู่ตอนอายุสิบสามจนถึง ปีสี่เจ็ดที่หลวงปู่ละสังขาร ก็ตอนนี้รวมสิบเก้าปีที่พระอาจารย์ได้อุปถากเหมือนกับว่าเป็นพระอุปถาก รุ่นสุดท้ายที่ได้ใกล้ชิดอาจารย์ก็จะไปจัดงานอยู่ที่ถ้ำจุนโทอยู่ที่ด่านแม่ละเมาจังหวัดตากค่ะ วันนี้ก็มีผักมาทั้งหมดเนี่ยสี่คันรถเนี่ย พรึบตาเดียวทั้งหมดพันกว่าถุงหมดแล้ว